เชอรี่จัง
สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เล่นน้ำครับอากาศร้อนมากเลย <laughs> เริ่มจะร้อนแล้วนะครับผม เล่นน้ำเพื่อจะ ออกไปเดินเล่นนะครับผม อากาศร้อนแล้วอากาศเริ่มร้อนแล้ว ช่วงนี้ก็ประมาณสิบ หกนาฬิกา ก็จะ อ่อนแดดก็จะเริ่มอ่อนลงนะครับผม แต่ยังคงร้อนอยู่นะครับ บน เออสาดสาด สาดเลย สาดเลย เออสาดไว้ สาดให้ชุ่มชุ่มเลย ชุ่มเลยอ่ะสาด เออ อากาศมันร้อน เร็วเร็วบน บน ชะวายกระเด็นแทะ อ้าวอิ่มแล้ว เรื่องออกจากบ้านไว้ใจลี่ไวเหลือเกินนะครับเรื่องออกจากบ้านให้ไว้ใจลี่ ลี่ไปอย่างไว ลี่ลี่ เรื่องออกจากบ้านไว้ใจลี่ ไปไปร้านก็ปิดเคยได้กินตรงไหนจะไปตรงนั้น ก็ปิดร้าน เดินเดิน ถึงแล้วสถานี สถานีขั้น เอาใส่จัดเลย หัว คันหูคันหัวคันหาง เก่ง ลง เบียดเลยเบียดเลย เบียดมาเบียดมา เบียดมาเบียดมา โอ้ผมลองตามนี่เนาะ ถอยมา มามา มานี่มา มามา มา สิบล้อคันใหญ่มากแล้ว หมดชุดหนึ่งเล่นน้ำกันเริ่มเริ่มเลยรถอ้อย ย้ายสำนักไหม แต่ละจุดแต่ละจุด ข้ามข้ามข้าม น้องอ้อย เอานะครับ ไหนได้กินบ่ เดินข้ามไปเองนี่ฮะ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งเอ้า นั่น <laughs> ข้ามข้าม เข้าถึงโรงงานเลยโรงน้ำตาลเลยนะครับ บุกถึงโรงน้ำตาลเลย <laughs> ข้างหน้าข้างหน้า เก็บเอา เจ๊ออกหลวดไล่อ้อยแล้ว <laughs> สำรวจไร่อ้อยวันนี้มาของหวานล้วนๆ สำรวจโรงงานน้ำตาล <laughs> อ่ะ เจอเขาจริงๆก็ไปไม่เป็นนะ เก็บกินเล็กๆน้อยๆเป็นนะ เจอ เป็นต้นเป็นลำใหญ่ๆก็ไม่เอาอีกเอา เก็บมา เออ เจอลำต้นยาวๆก็ไปไม่เป็น กูกัดกู เก็บเอาเว้ยไม่จะถึงเหรอ เก็บ เดี๋ยวนี่ดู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  มา เออ ทำต้นดีๆ ตัดเลยไหมต้องเหยียบทำไม ทำไมต้องเหยียบด้วย ดูไปเลย บุกสวนอ้อยแล้วเจรี่ มามามาพอได้พอได้ อืม ได้กินเรื่อยอยู่ ออกจากบ้านมาเราะหน่อย เนี่ยถ้าเป็นข้างถนนเก็บกินดีนะเอ้า พากินถึงสวนเลย อ้อยหวานหวานอ้อยหวานทำตาปิดๆ ลงนอกไปหรือเปล่าอ้อย ตัดสดอะไรกินน้ำน้อยตัดไปก็วันเดียวเรียบร้อย มาได้มา ตรงไหนอีกนี่ตกหล่น มาทางนี้มาเจอแล้ว อ้าว สดสดจากไร่ ยอดสดเลยเด้อ สดจากไร่เลย สดสดจากไร่อ้าวยิบเอา เทน้ำหนูสิ กอกเลยบ่ อืม เก็บ ว่าท่าน ว่าท่านน้ำกอกสิ เก็บ ปั่นให้น้ำใส่หูหนูคือเขาว่า <laughs> ปั่นให้น้ำใส่หูหนู กอกหายกอกหาย เหยียบทิ่มในยอดอ้อยนี่เอ้ย <laughs> หนูเอาเขาจะ เขาทำอะไรกัน กอกน้ำใส่รูหนู ยก มาเย็นแล้วใกล้จะห้าโมงแล้ว ถึงห้าโมงแล้วบ่นี่ ก็ได้กินอยู่ดอกอ้อย ปาด ดอกจาน อ่ะนะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ ยังมียังมี โอ้นี่ดิ หลายตัวนี่เอ้า โอ้โห มีดอกจานด้วยครับผม ดอกจาน บานสะพรั่งหน้าแล้ง ดอกสีแดง เติมแต่งแผ่นดินอีสาน อ่ะ เอาเอาอืม ของหวาน เอาตัวเก็บเอา เก็บเอา เก็บเอาให้หมดเลย เก็บเอาในพืชนั่นนะ ต้นสดๆ เก็บ ไป โอ้ วางคือสูงเถอะ ไปเข้าบ้านเถอะ มามา หยิบเอาวะนั่น โยนไปเมื่อกี้นี่ อ๋อกินลูกอะไรลูกนี่เนาะ ไปเข้าบ้านเลยแล้วค่ำแล้ว หืมไม่ต้องก็ตกใจไปต้องโอ้บ้านะ เป็นอย่างนี้ ร้อย กลับบ้านแล้ว เดินวันละนิดนะครับ ออกเดินทางวันละนิด โอเคนะครับผมแม่มา เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ